สวัสดีครับก็ยังอยู่กับ PORJAI Rider อีกครั้งนะครับ ก็ ยังอยู่ที่ศูนย์ครับ วันนี้จะพามาดูรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเป็นรถตระกูล Softail นะครับผมก็ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่ารถคันนี้มันจะคุ้มค่าแล้วก็เหมาะสมไหมนะฮะ ก็คือ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว Fat Boy นะครับ ก็เป็นรถ ตระกูล Softail นะครับ ตัวรถค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับผมก็ ถือว่าเป็นรถที่ไว้ขี่หล่อๆเนาะ เอาไว้ใช้งาน ขี่หล่อขี่เดินทางไกลก็ได้นะครับ ตัวนี้มากับล้อแบบเป็นล้อตันเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็อาจจะต้องดูแลยากกันสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนี่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันจะเป็นคราบน้ำคราบอะไรเนาะก็ต้องขัด รถคันนี้นะครับ Fat Boy นะครับมากับเครื่องยนต์ 114 คิวบิกนะครับ ก็ ให้พละกำลังที่ค่อนข้างที่จะ เหลือเฟือครับ เครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกับตัว Touring เลยนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ท่อก็สวยงามครับ เป็นท่อ2ออก2ครับ ยาวออกมาถึงช่วงหลังเลยนะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญตัวนี้นะครับ ให้เบาะ มามีเบาะซ้อนมาด้วยเลยครับ พร้อมที่พักเท้านะ ก็สำหรับ สายซ้อนตอบโจทย์เลยครับ สายซ้อนคันนี้ ถังน้ำมันค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับ แน่นอนครับ ฝาถังมี2ฝาแต่มี1ฝาที่หล่อครับ1ฝาที่เอาไว้ใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้ แฮนด์ค่อนข้างกว้างนะครับ ส่วนหน้าปัดหน้าจอไมค์ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นคล้ายๆกับตระกูล Softail อื่นๆทั่วไปนะครับ ก็บอกค่าต่างๆ น่าจะเพียงพอครับต่อการใช้งานนะ มีเกจวัดน้ำมันให้อะไรให้นะครับ มาดูกันที่ด้านหน้าบ้างครับ ตัวนี้ครับ ดูนี่ครับ ฉายาของเขานี่ก็หลายๆคนเรียกว่าเจ้าเด็กอ้วนนะครับ เพราะว่ามันอวบนะครับ ดูไฟหน้าเนาะมาเต็มเลยนะครับ มีกาบมาให้พร้อมครับ ไฟหน้า LED ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ใช้งานสว่าง แน่นอนครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็การวางเท้าเนาะมันจะเป็นดูค่อนข้างเป็นออกแนว forward สักนิดนึงนะครับมี แผ่นรองเท้าแป้นเบรกขนาดใหญ่นะครับ ส่วนอีกฝั่งก็เป็นแป้นวางเกียร์มีเกียร์นะครับ ก็ นี่ครับลักษณะการขี่ ค่อนข้างที่จะ สบายเลยทีเดียวฮะนะ ขี่ไกลๆผมรู้สึกว่าน่าจะสบายมากๆเลยครับ ก็มาดูกันเรื่องราคานะครับคุณผู้ชมก็ตัวนี้นะ ราคานี่ถือว่าค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเอาการเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Fat Boy 114นะครับราคาอยู่ที่ 1,109,500 บาทนะครับ มา ค่อนข้างที่จะ ราคาสูงมากๆครับกับสำหรับรถตระกูล Softail นะครับผมว่าราคานี่ราคาแบบนี้นะถ้าส่วนตัวนะครับสำหรับผมนี่ผมว่าผมไปเล่นตัว Touring ซะดีกว่านะครับเพราะอะไรนะครับตัว Touring นะครับราคาเนี่ย เริ่มต้นก็อยู่ที่ 1,182,000 บาทนะครับเป็นตัว Electra Glide กับ Road King นะครับ ต่างกันประมาณ 70,000 กว่าบาทนะครับก็จะได้เป็นรถ สไตล์ ตระกูล Touring นะฮะแต่ก็อย่างว่าแหละครับอยู่ที่คุณผู้ชม สนใจนะ ก็สไตล์ของแต่รถแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันเนาะคุณผู้ชม ก็เรามาดูที่ราคารถกันอีกครั้งหนึ่งนะครับย้อนกันมาที่ราคาเนาะราคาเนี่ยคันนี้นะครับ Fat Boy 114นะครับอยู่ที่ 1,109,500 บาทนะครับ เงินดาวน์ 20% นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 221,900 บาทนะครับ บวกกับประกันนะครับ 24,727 บาทนะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 240,000 กว่าบาทนะครับหรือตีเป็นกลมก็ประมาณ 250,000 นะครับกับการดาวครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมส่วนการผ่อนนะครับก็36 เดือนนะครับอยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ48 เดือนก็อยู่ที่ประมาณ 20,900 บาทนะครับส่วน 60 เดือนก็อยู่ที่ 17,200 บาทครับ ถือว่าเป็นราคาที่โหดอยู่นะครับสำหรับตัวเจ้า Fat Boy นะ ตัวนี้นะฮะก็ ถ้า ลองตัดสินใจกันดูครับสำหรับเงินราคารถประมาณ 1,109,500 บาทนะครับ กับการที่คุณจะเพิ่มเงินอีก หลักแสนนะครับไปตัวตระกูล Touring นะ กับตัว Electra Glide กับ Road King นะครับอยู่ที่ 1,182,500 บาทนะครับ แต่ว่าก็จะได้รูปลักษณ์ที่โฉม หล่อแบบนี้นะครับหรือเรียกว่า Fat Boy เจ้าเด็กอ้วนนะฮะ นี่แบบ โจ้นะครับ โจ้โกรวยฮะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ก็ เขาได้ไปลองตัว Fat Boy มานะครับ เป็นไงบ้างครับความรู้สึกกับการขี่ Fat Boy
ด้วยความว่า
ปกติใช้
48อยู่ครับ
48 อยู่นะครับเนาะ พอขี่ 48 แล้วลองมาขี่ตัวเจ้า Fat Boy เครื่องใหญ่ขนาดนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่
กำลังเหลือๆเลยครับผมด้วยความว่า114นี่1,800กว่าๆนี่ถือว่าเหลือมากเลยครับมันอยู่ที่การใช้และการ รูปลักษณ์ของรถแต่ละคันของ Harley อะมันคือมันแตกต่างการใช้งานก็แตกต่างอยู่แล้วว่าบางคนก็อยากอาจจะเดินทางไกลก็
ได้ touring เนาะ
แล้วแต่ใช่ใช้ touring อะไรอย่างเงี้ยใช่
ส่วนใครที่อยากขี่หล่อๆในเมืองแต่ถามว่าคันนี้ขี่ทางไกลก็ได้นะผมว่าเพราะว่ากำลังเครื่องมันเหลือเนาะ
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็ถ้านั่งดูแล้วน่าจะสบายมาก
ใช่
นี่ลองนั่งให้ดู ดูสิ
พี่ลองสตาร์ท
คนเหล็ก
ใช่คุณเหล็กใครอยากลองมานะเราก็ต้อง
สตาร์ทได้
Fat Boy อยู่แล้วครับ
ใช่ลองสตาร์ทให้ฟัง นี่
นี่จะเป็น ถ้าได้ท่อนี่จะแหลมกว่านี้ครับ
ใช่ เสียงเครื่อง
อ่าดูรอบ
ก็จะหล่อๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชม
รอบ รอบก็พอๆกับ48นะ
ครับนี่ดูจากการท่านั่ง มือก็จะ
ใช่ขับไป
โอเค
ขับสบายครับผม
ขับสบายนะเพราะว่าดูจากการวางแฮนด์วางมือเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง
ใช่
ขี่ไกลๆก็น่าจะไม่เมื่อยนะพี่นะ
ใช่ สบายครับ จากเหนือไปใต้ยังได้เลยครับผม
กำลังเหลือๆได้อยู่แล้วขนาด48ยังได้เลยใช่ไหม
ใช่ <laughs>
Sportster ยังได้เลยนะครับคุณผู้ชมก็
ใช่
เอาง่ายๆคืออยู่ที่ คุณจะใช้ รถแบบไหนเนาะการใช้งานของคุณนะเอาพูดง่ายๆว่าคุณชอบการเดินทาง กับราคา
ใช่
1,109,500 บาท คุณผมว่าไป touring ดีกว่า
ใช่
ถูกไหมถ้าคุณชอบในการเดินทางนะแต่ ถ้าคุณ เงินเหลือๆคุณซื้อขี่หล่อๆก็ได้นะครับ
รอเลยครับ
พิจารณากันดูเนาะ ถ้าเป็นพี่มีเงินอยู่สักก้อนหนึ่ง พี่จะซื้อ พี่จะเอาคันนี้ไหม สมมติพี่มีเงินอยู่ประมาณ1.2
ก็
ล้าน
เลือก touring แน่นอนครับ <laughs> มันแล้วแต่มันบอกไม่ได้สไตล์ของแต่ละคนเพราะฮาร์เลย์มันออกแบบมาแต่สไตล์ของแต่ละคนมันมีให้เลือกเยอะแยะมากเลยใช่ให้มันเลือกเอาเองดีกว่า
ครับ เนาะ ให้คุณเตรียมเงินมาพอครับ
มาลองดีกว่า
<laughs> ก็อย่างที่บอกครับท่านี้เนาะ น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับแต่ถ้าถามผม เป็นไปได้นะ ผมก็จะเลือก touring เลยดีกว่าครับเนาะกับราคาที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้งานกับรถแบบไหนนะครับ คันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์สำหรับคุณก็ได้นะ ก็เป็นไงครับกับตัว Fat Boy นะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกครับกับราคา 1,109,500 บาทนะฮะ คุ้มค่ากับคุณไหมคุณก็ลองพิจารณาดูครับเพราะว่าผมก็มา เสนอแนวทางแนวคิดให้นะครับกับการเลือกรถนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับเจ้า Fat Boy อีกหนึ่งทางเลือก พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ